นี่เป็นไปรับกันจ้ะ เอากาแฟของดอยสกาดเลยเหรอครับ มันจะเห็นหมอกใช่ไหมเธอเห็นแล้วใช่ไหมอ่า
แต่ยังไม่ได้เดินลงไปเตี่ย
เอา เธอเธอถ่ายตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะโรงแรมภูหมอกฟ้าน่าน
ใช่
วันนี้เรามากับ เอฟ ซี ของเราที่จังหวัดเชียงรายมาจากแม่สาย จะมาเที่ยวเมืองน่านแต่ดูสิ
ใช่ ฝนต
ฝนต
ก
กเออ
แต่ว่าไม่เป็นไร
ฝนตกก็ไม่เป็นไร เพราะว่าที่นี่มีคาราโอเกะ มีอาหาร
ใช่ ใช
อืม
่
ใช่ นี่ไงนี่เจ้าของโรงแรมอยู่นี่ อ่า ติดต่อได้
ไปถ่ายคลิปตรงที่มีหมอกไหม
มีสิได้สิได้สิ
เจ๊ ไปกินข้าวด้วยกันนี่น้องกินข้าวสักกี่โมงอะ หกโมงหกโมงไปเลย
<laughs>
หกโมง
อ่า
เนี่ยนั่งรถด้วยกันนี่ไอ้
อ่า
กินข้าวบ้านไอ้
สักหกโมงหกโมงเกินก็ได้เจ้า
นั่งกับอันมาแล้วกินด้วยกันนี่
เออ
ที่เติมน้ำปลามันเค็ม
น้ำน้ำในปุ่นมีเจ้าน้ำซุปปะในเพศไหนห่อนห่อนอยู่ในเพศ ไหนในเพศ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 เออ เจ้า ในในในหม้อขาวๆหั่นก็มีนะข้าวต้มนะน้ำน้ำซุปอยู่ในเพศเจ้า ในในเพศ
ยาดองก็มีนะ สักเป๊กก็ยาดองก่อน
<laughs>
ยาดองก็มี
เออ
เราถ่ายรูปถ่ายรูป
เออถ่ายรูปถ่ายรูป อันนี้อันนี้อันนี้กรุ๊ปที่สองเจ้าเออกรุ๊ปที่สามของปีนี้เจ้า <laughs>
กินนี่เรื่องจะซื้อกลับก็ว่ากันไป
ครับแหละมันเหม็น
ฮะ
นี่ก็บอกอ่ะ
กินนี่ไง
อืมอันนี้เป็นขาย
ว่าเขาจะลูกไปนอนบ้านไอ้หำคืนอยู่เนี่ยบัดใจนะเดี๋ยวเร็วเนี่ย
ตัวบอกไปนี่แก
ไหนๆก็มาแล้ว
ฮะเออบอก
ไหนๆก็มา
เออสองสามวันซุกไปขึ้นรถได้อยู่
แล้วจะอันเนี่ยงวดน้ำเจ้าห้องกูไปด้วยหนู
ทุเรียนวันนี้มาซื้อทุเรียน
มันได้นะผัวพี่
เขาบอกม้วนนะ
เอาเอา
เอากรอบนอกนุ่มใน
เอาแบบกรอบอ่ะ
เอากินเนี่ย
ว่าตั้งใจจะไปนอนแม่สายนะ
แล้วใครพิจใจแล้วใครว่ากันอีกทีหนึ่ง
เออ
แล้วอีกสองสามวันซุกมันยังบอกวิกินกินหมดเลย
อ๋อ
ว่าเขาอยู่คืนห้อง
จ้างก่อนนะ
ไปไปไม่ใส่
ต้องต้องจ่าย
ไม่ไปเอาตอนนี้
เอา
อ๋อเป็นให้ชิมให้ชิมให้ชิม
ปอกมันอีก
อันนี้เป็นลูกกัน
นั่งได้นั่งได้ อ๋อถ่ายรูปได้นี่ถ่ายรูปสวยเลยนะเนี่ย ดอยซิลเวอร์นะ
โอ้ไม่จิตใจแล้วนะ
แต่นัดนัดเราแล้วไม่บอกคนขับใช่ไหม ติดว่าสนุกดีนะ
แล้วก็มัวแต่คุยกัน
เอาบอกโชเฟอร์
ไม่บอกโชเฟอร์
เราพา เอฟ ซี ของเรามาเที่ยวดอยซิลเวอร์ มาดอยซิลเวอร์ก่อนชุดชนเผ่า อืม สวย อืม ผลงาน เครื่องไม้เครื่องมือ น่าแอวจ้ะใครมาก่อนขึ้นดอยสกาดก่อนขึ้นดอยบ่อเกลือก็แวะมาดอยซิลเวอร์
เอามาค่อย
เหมาอะไรจ๊ะ เหมากลับเชียงรายเหรอ
เขาจะเหมาเรือเขาจะเหมาเรือ
เหมาเรือกลับเชียงรายกันเหรอ
วัน
เชิญชมเครื่องเงินค่ะ เข้าไปไหนจ๊ะ
เมื่อกี้เข้าไปได้ละ
ค่ะ อ่า
นี่
อ่าได้
ในยี่สิบสองกำลังพอดีกับพี่
อืม
อันนี้เป็นลายคดกีดลายคดกีดจะเป็นโซ่ๆหน่อยค่ะ แต่อันนี้จะเป็นแปดเหลี่ยมหนึ่งชั้นที่แข็งแรงที่สุดแล้วตัวนี้หนูทำแบบทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการทดสอบแข็งแรง
อืม อืม
อันนี้เป็นงานถักมือค่ะ เงินนิ่ม ยิ่งใส่ยิ่งนิ่ม อ่อนโยนกับผิวค่ะ
มันเวลาใส่ผ้ามันถอดเข้าถอดออก
อ่ะ
สีสองกษัตริย์
อันนี้คืออะไร โอ้ สวยดีเนาะ เขาเรียกว่าอะไรกำไลเหรอ
ลดแล้วเหลือปัน เอฟจะเซาสี่บาทเออเหลือปันก็เซาสี่
พันถ้วนค่ะ
อ่า พันถ้วน
คิดให้พันถ้วน
อ่า
ลดไปอีกสองร้อยแปดสิบบาท
อ่า เป็นพันถ้วน
อันนี้ซาวเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังแล้ว
อืม
อ่า จริง
อุ้ยมึงกูพอหนึ่งอย่างนะ
<laughs> อันนั้นกำลังเลือกสร้อยอยู่ เออ อ้าว เพราะว่าเพิ่งมาจากน่าน อ่า สตางค์ยังเหลือหลายอยู่ ต้องลงเครื่องเงินก่อน
ไซส์ให้แบบว่าสั้นใช่ไหมคะก็เข้ามาข้างในสุดเลยค่ะ
ได้ได้คนเดียว
อย่างนี้นะคะ
รถอะไรตัวนี้เขาเท่าไหร่
มันจะใส่ได้สบาย
นี่ไอ้เขาใส่ตลอดโดนน้ำโดนอย่างที่เก็บถอดเข้าถอดออกนี่มันก็จะเป็นจะได้มันก็จะเศร้าจะดำเหรอ
มันก็จะเป็นสี
ตอนนี้เราแวะกินข้าวที่ร้านเป็ดลุงชัยค่ะ
เป็ดป่าตอง
ร้านเป็ดป่าตอง
น่าจะกินข้าวกันเยอะ
สั่งน้ำชุดแล้วเนี่ยโต๊ะนี่มีเนี่ย ใจใจอุ้ยมันพอเนาะเอามาชุดแล้วเนี่ยนี่มีเนี่ยกลางก็มีเนี่ย
สั่งสามชุด
สั่งสามชุด
เป็นสี่เป็นสี่
สี่เพิ่มมาเลยเพิ่มมา
เอาเอาทุกอย่างเลย
ทุกอย่างสี่เลยมันบอกว่าคนอ่ะ มันบอกว่าคน ครูมันได้เป็นอ่ะ
ขอโทษนะคะจะชื่อ
เอออ่ะ
เอาไปยังส่วนฮักไปเลยส่วนฮักไปแล้วไปโอนแต่เอามาให้ชิมฮอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมฮอโอ้ใครกินชิมฮอนี่เอาเอามาให้ผูกก็ได้เอาถูกก็ได้
ข้าวสวยแล้ว
เอาอยู่บ้านจะบอก
จากนั้น บรรยากาศกำลังดี เมฆลอยอยู่บนฟ้าอันนี้อันนี้แบบไฟจีนหรือว่าลำไยเจ้าลำไย ฝนอ่อยน้อยๆดูดูต้นลำไย โอ้ยดูมันปูด โอ้ฝนอ่อยแล้วปิดก่อน ถึงแล้วจ้า หมู่บ้าน โอ้เออหมู่บ้านโฮมสเตย์ โอ้โอ้โอ้ ถนนก็จะแคบๆอย่างเงี้ยอันนี้สูงๆนี่คือต้นมะแขวนหรือเปล่าลูก อากาศดี
ดีบ้านจักรพรรดิ
จ้ะ เออ สวยเจ้า หน้าฝนมากเลยทุกคน บ้านจักรพรรดิ วิวสวย อ๋อนี่ตรงนี้ห้องน้ำ สวยมาก
นมสดสตรอเบอรี่
<laughs> สวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ ดูบรรยากาศ ในสายฝนในสายหมอก แล้วป้าใหญ่ของเราไปทางไหนเนี่ย ลงมาทางไหน แล้วป้าใหญ่ของเราไปทางไหนเนี่ย
นู่นนู่น
อ๋อเหรอ
ทานกาแฟอยู่
อันนี้อันนี้พี่แกจะเอาไปบ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวไปแล้วตัวจะเอาอย่างเนี่ยมัน
อันนี้มันเป็นนั่นกาแฟน่านบ้านเฮาแต่สอง
กาแฟดอยสกาด
เอากาแฟของดอยสกาดเลยเหรอครับ
เราจะเอารสไหนเดี๋ยวพี่น้อง
อ๋อคั่วกลางคั่วเข้มคั่วอ่อนมีราคาเดียวกันเหรอคะ
มีราคาที่ถุงเลยครับ
อ๋อ
เอาเอาอันใดเอาพี่
เอาคั่วกลางเจ้าขอบคุณค่ะ
ไม่ครบไม่เข้มไม่จืดไม่จางหรอก เอ็มไม่ซื้ออย่างนอก อันเนี้ยอันบนเนี่ย มันไม่เปรี้ยวนะ
อ่า
ถ้าตัวเอ็มอะเปรี้ยว
อ่า
ไม่เอาเปรี้ยวเปรี้ยวใช่ไหมไม่เอาเปรี้ยวใช่ไหมชอบเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวได้ค่ะ
เอาเปรี้ยวได้อ่ะอันนี้
อืม
แล้วก็เอาสองถุง
อย่างนี้อะโวคาโดอ๋ออะโวคาโดสกัดสี่สิบบาท ยังกินไม่ได้เนาะอันนี้มีที่พักไหมครับแต่ยังที่พักนี่เขาคิดเป็นหัวใช่ไหมคนละหนึ่งพันอาหารเช้าเย็นอืมค่ะรถเราจอดข้างล่างได้ว่างที่ไหนเราก็จอดได้ใช่ไหมหรือว่ามันเป็นที่ของใครจอดได้เนาะจอดอ๋อขอบคุณค่ะบรรยากาศดีดีเคยทักมาในเพจนะว่าบ้านจักรพรรดินี่เปิดคาเฟ่หรือยังบ่เห็นตอบเลย <laughs> เจ้าซุ่มอ๋อซุ่มๆมาเจ้า
อันนี้คั่วกลาง
บรรยากาศดีเอาแล้วน้องคนขับรถบ่ขึ้นมากะเจ้า
เราเข้ารถอยู่เตา
อ๋อ
กาแฟกาแฟ
กาแฟกาแฟเออไม่ใช่ <laughs> มีมีเอาของจักรพรรดินี่เลยหนึ่งถึงเก้า Wi-Fi เออเข้าของคำว่าจักรพรรดิแล้วก็หนึ่งถึงเก้ารหัส Wi-Fi สัญญาณแรงดีค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ากะ
ใช่แล้วเจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าค่ะจักรพรรดิวันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวบ้านจักรพรรดิดอยสกาดถามแต่ละคนเป็นไงบ้างคะ
เออ
ดอยสกาดเป็นไงบ้าง
สวยมากค่ะ สวยมากวิวสวยมาก
เจ้า อ๋อ
รู้สึกว่าจะสูงมากด้วย
<laughs> ไม่สูงหรอก
นั่นน่ะ
สูงมากด้วย
นิดเดียว
อันเนี้ยไอ้นี่มันไปอีน้อยเดียวไอ้นี่มันไปหลายเนี่ย
แล้วอย่างนี้จะกลับทางท่าวังผาได้เหรอท่าวังผานี่ดอยยิ่งกว่านี้อีก
อีเลยเนี่ย นะ มันเนี่ยมันไปอ่ะ
เออ
อ๋อลืมเอามาแหละ
อืมบรรยากาศ
ไปอีเลยนี่ไปอี
เดี๋ยวขอพิมพ์ไทย
สวยๆได้หรือยังคะ
ไปหลาย
กะเออเดี๋ยวขอพิมพ์
คำว่าบ้านจักรพรรดิแล้วก็หนึ่งถึงเก้านั่นน่ะกะจริงแล้วจองแล้ว
เอารูปจ้ะ
จริงๆแล้วจองแล้วแต่มันเต็ม
อ๋อละ
ห้องละสามพันสี่พันเนี่ยนะคนละ
คนละหนึ่งพันพร้อมอาหารเจ้า
เอารูปเอารูปถ่ายบ้าน
แต่ว่าเราต้องจอง
บางที่คนละสองพันห้า
ใช่อันนี้ถูกสุดแล้วโอ้โหบรรยากาศดีเห็นไหมเออ
เอาตั้งเอาตั้งหมดอ่ะ
บรรยากาศดี
เราถ่ายหลังเราถ่ายข้างหน้าน่ะ
บ้านบ้านบ้านจักรพรรดินี่มีคาเฟ่แล้วก็มีที่พักที่พักที่ถามน้องแล้วหัวละหนึ่งพันพ่อมาหารเจ้าเย็นสองมื้อจองไว้ได้
ธรรมชาติ
เขามากำเขาจะมานอนเขาเอาเบอร์โทรไว้ก่อน
แหมพูดจริงนะไม่กว่าดอยค่ะ
อ้าวก็ไหนไหนว่ามันจะ มาเจอเดียว
อันนี้อันนี้อันนี้แจง
มาเจอเดียวละ
อันนี้แจง
นี่แจงนี่
ว่า
อ่าแบบจริงๆแล้วเราไปที่ไหนหลายๆคนนี่ก็ดีเนาะพอเราไปแล้วเปิ้นหนีกันหมดอย่างพอเรามาแล้วเปิ้นหนีกันหมด พอมาแล้วปนีกันหมดเลยอะ เออไม่เป็นไรอะ
เอาวิดีโออันหนึ่งของ
ลื่นหน่อยนะจ๊ะโอ้โหนี่ดูเปิ้ล นี่เปิ้ลไปรับกันขึ้นมา ฝนตกค่ะฝนตก เฮ้ยบรรยากาศดีมากเลยต้องมาสักครั้งน่านหน้าฝน ดอยสกาด โอ้โห จริงจริงๆแล้วเรามากันเยอะๆอย่างนี้ก็ดีเนาะเพราะว่าเราพวกเยอะเรามาที่ไหนเปิ้ลไปกันหมดเลยไม่มีใครอยู่
เนี่ยเนี่ย
<laughs> นี่นี่ไง อันนี้โลนึงเหรอ
มันหนาวต้องแก้หนาวอ่ะ
อะโวคาโดอ๋ออะโวคาโดหน่วย
เออ หน่อย
หน่วยมันแบบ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 
อันนี้
เวียดนามผลห้องอย่างกั้นยาวๆเนาะ
อืม
ว่ามันเฮาก็มี
อันนี้อันนี้มันเป็นเป็นที่นี่เลยที่เป็นปลูกมันก็จะเป็นแหมรสชาติหนึ่งอากาศจะเอียงกะ
ที่จะได้นะ
น้องรถได้ก็
กิโลได้
เลยลังเลยลัง
ตรงกี้ยังว่า
สี่สิบ
ตรงกี้ไผว่า
จะซื้อไปก่อน
อันเนี้ยก็ถุงกิโล
ของเฮามี
อ่า
ไหนมันห้องแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวบุ้ยจะก็ซื้อปัวต่อ
เอาไปถุงนะ
เอาไป
มาซื้อให้ซื้อบนไทยนี่ละ
ไม่ เอาเอากันหลายๆกันเดี๋ยวเปิ้นลดให้เสียสามสิบสามสิบสามสิบห้าอย่าเออ
แปดสิบ
<laughs> เหรอ
สี่สิบบาทสองนี่มันมีไหนนะ
อืม
เก็บมาจากสวน
เก็บมาจากสวนแล้วนี่เป็นห้องพันธุ์อย่างครับ
อันนั้นเป็นพันธุ์พันธุ์พื้นเมืองพันธุ์ที่เหมือนมันยังเหมือนมีพันธุ์มันอ่ะ
เหรอ
แต่
มันออก
ถ้าพันธุ์พิเศษอย่างพวกพันธุ์แห้พันธุ์อย่างมันจะ
อันนี้อันนี้คือพื้นเมืองนี่คือมันออกจากบ้านเฮาเลยเหมือนก็เป็น
เม็ดอ่ะ
อ๋อ
ตัวโลได้สามห้ากะ สามโลร้อย เอาป้าไปถุง
สี่สิบ สี่สิบอ่ะ
สี่สิบบาทเนาะ
แต่แต่ลูกยังอ่านกิน
เออนั่นแถมพันอันนี้ อันนี้เป็นห้องว่า พัน พัน ใจเย็นเย็น อ่า อืม เออเราเราเดี๋ยวเราตามไป อืม แล้วเราเป็นพันธุ์พื้นเมืองไอ้ตะเนาะ
ครับ
อ๋อ
พันธุ์พื้นเมืองจะได้พันธุ์พันธุ์ที่มันบ่ได้บ่สามารถระบุพันธุ์นั้นได้อะ
อ๋อเหมือน
แต่มันบ่ห่วงนิยมเนี่ย
อ๋อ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 เจาะ
แต่ถ้าต้องการพันธุ์ที่มันชัดเจนมันต้องเป็นการเสียบยอด
เจาะ เออ ข้างบนก็เป็นที่พักค่ะนี่ โอ้เย็นสบายเนาะลุงเนาะ
อ่า
แต่มามาท่ามกลางสายฝนก็นิดนึง อากาศก็จะดีนิดนึงเจ้า คนถ้ากลัวความสูงก็จะไม่มาโอ้โหลุงดูตรงนี้กำลังสวยเลยนี่นี่นี่ มาสกาดหน้าฝน สวยมากเจ้า เราจะให้ดูด้านหลังนี้เลยทุกคนนี่ บนนี้ก็จะเป็น บ้านจักรพรรดิ บ้านในฝัน โฮมสเตย์ มาได้เลยค่ะคนละหนึ่งพันก็ก็จะเหมือนเหมือนกันหมด หนึ่งพันพร้อม อาหารเช้าเย็น มานอนพักเอาบรรยากาศ นี่ก็เป็นโฮมสเตย์ อากาศดีดี ต้นเมี่ยง แอวหน้าหน้าฝน มันก็จะแจ๊ะแจ๊ะแม่แม่นี่ โอ้ ท่ามกลางสายฝนอันโปรยปราย นะเราเดินขึ้นไปนู่นบ้านจักรพรรดิ ซอยนี้ก็จะมีบ้านจักรพรรดิ มีบ้านป่าเมืองเถื่อนบ้านป่าเมืองเถื่อนนี่มีแต่ที่พักไม่มีคาเฟ่แต่ว่า บ้านจักรพรรดิมีคาเฟ่ แล้วก็มีที่พักค่ะอ้าวขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้โห สวยมากเลยทุกคนอันนี้บ้านป่าเมืองเถื่อนนี่ บรรยากาศ โอ้โหดูหมอก ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า